สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันแล้วนะครับโน Starcar วันนี้ผมพามาดูรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้และเป็นตัวสูงกันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ Toyota Revo ตัว สองจุดสี่ E Prerunner นั่นเองนะครับสำหรับตัวรถคันนี้เป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลยนั่นเองนะครับซึ่งคันนี้ผมบอกราคาค่าตัวก่อนเลยนะครับคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าดูแบบดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย นะครับแบบตลอดอายุสัญญาเลยนั่นเองนะครับคันนี้สภาพเป็นยังไงมีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับก็สำหรับตัวรถก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นกระบะสี่ประตูตัวสูงนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับตัวสีรถเนี่ยก็จะได้เป็นสีบรอนซ์นะครับหรือว่าในเล่มเนี่ยมันก็จะลงไว้สีเทานั่นเองก็เป็นแบบบรอนซ์เงินนะครับสว่างสว่างแล้วก็เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันด้วยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะทุกคนจะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะอันนี้ก็คือเดิมหมดจากโรงงานเลยนั่นเองนะครับขออนุญาตเปิดฝาแป๊บหนึ่งนะฮะมาโอ้โหฝาเบ้อเร่อเลยนะครับโอเคมาดูในส่วนของสภาพด้านในนะครับพวกตัวรถเนี่ยเรามีรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนถ้าหากซื้อไปแล้วตรวจเจอเราซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามีใบตรวจรถด้วยเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าดูสภาพได้เลยนะครับพวกรอยน็อตต่างๆนะครับตัวซีลด้านนอกแล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบเดิมหมดเลยนะครับแผ่นเพลทนะครับสติกเกอร์มอกแล้วก็พวกแบตเตอรี่อย่างคันนี้ผมก็เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยออกรถกับที่ร้านนะครับพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวทุกอย่างถ่ายให้หมดแล้วได้รถไปเนี่ยก็คือพร้อมใช้เลยนั่นเองนะครับมาแล้วก็ดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อนะครับตัวนี้ แม็กเนี่ยจะได้มาเป็นแม็กอลลอยนะครับอันนี้ก็คือเดิมมาจากโรงงานนะครับจะได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับก็คือแบบใหญ่ๆสูงๆมาเลยซุ้มนี่คือเหลือๆนะครับใช้ขนของต่างๆผมบอกเลยสบายตัวนี้นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้นะครับมันขับง่ายขับสบายๆด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูใบตรวจสภาพรถนะฮะที่ผมแจ้งเมื่อกี้นะครับเพราะรถของเราเนี่ย จะมีตรวจสภาพมาให้อย่างคันนี้นี่ตรวจมาแล้วนะครับ ได้เกรดกันไปถึงห้าดาวเลยนะครับก็จะมีรับประกันโครงสร้างภายนอกภายในแล้วก็เครื่องยนต์นะฮะตัวนี้ก็เป็นบริษัท Chic Inspection มาตรวจสอบรถของเราให้นะครับก็หายห่วงได้เลยนะครับเรื่องตรวจสภาพรถนะครับอ่ะแล้วก็ดูส่วนอื่นๆต่อนะครับนี่อย่างตัวนี้นะครับก็ด้วยความที่เป็นตัวสูงมันจะมี แป้นนี่ตรงนี้นะครับให้เหยียบขึ้นไปข้างบนได้นะฮะแล้วก็เบาะนะครับตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็แถวด้านหลังเลยนะฮะนี่ก็คือสภาพกริบกริบนะฮะไม่มีร่องรอยเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้อ่ะให้ดูรอบคันกันต่อนะฮะนี่ ก็ฝั่งนี้นะครับตัว Prerunner นะฮะก็ตัวสูงนะครับแล้วก็นี้มาดูสภาพกระบะด้านหลังสำหรับตัวนี้พิเศษพอเป็นตัว E นะครับทุกคนมันจะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยมาด้วยนะครับสองจุดก็สำหรับใครที่รถกระบะนะครับก็บางทีเรามองไม่เห็นท้ายด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ช่วยดูตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ด้านหลังนี่แม็กไลเนอร์นะครับก็คือ ยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็เดิมมาเลยนะฮะนี่ก็บอกเลยว่ายังใช้งานได้เต็มระบบพวกนี้เห็นไหมฮะตรงข้างล่างเนี่ยใต้แม็กไลเนอร์เนี่ยก็ไม่มีรอยสนิมไม่มีอะไรเลยนะฮะรถคือมากริบมากๆฝาก็ยังแน่นสนิทดีนี่นะครับไม่โยกเลยนะครับก็คือแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับตัวนี้ใช้สำหรับขนของได้เยอะในระดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็นี่ดูสีสันข้างๆกันเต็มๆคันนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่าอุปกรณ์ให้มาครบมากนะครับตัวด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่อยู่แล้วก็ในส่วนของกุญแจอ่ะตัวนี้จะเป็นรีโมทนะครับมาให้สองดอกแล้วก็สำรองอีกหนึ่งนะครับก็คือกุญแจอยู่ครบสามดอกเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูด้านในว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่มีออปชันอะไรให้บ้างนะครับ มาถึงด้านในกันนะครับอย่างแรกที่หลายท่านอยากรู้น่าจะเป็นเลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ กิโลนะครับก็เฉลี่ยรถมันปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ก็ตกปีแล้วประมาณ สองหมื่น กว่าโลนะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับไม่เยอะไม่น้อยแต่ไม่แพ้แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยอ่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะมีการหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับจะอันใหญ่ๆแบบนี้จับถนัดมือมากแล้วก็จะมีในส่วนของ multifunction นะครับก็รับสายวางสายเปลี่ยนเพลงนะครับก็แน่นอนว่าถ้ามีรับสายก็จะมีในส่วนของตัวระบบที่เป็นบลูทูธนะฮะแล้วก็จะมี ยู เอส บี มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับฟังเพลงได้ปกติเลยนะฮะแล้วก็ระบบแอร์ก็เป็น manual ปรับมือนะครับใช้งานง่ายๆดูแลรักษาง่ายแล้วก็ตัวระบบเกียร์อย่างที่ผมบอกเลยว่าคันนี้จะได้เป็นตัวรถเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโหมด S นะครับโหมด S ก็คือเป็นแบบว่าเลือกปรับเกียร์ได้ตามใจชอบนะครับนี่ขึ้นลงแบบนี้ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับสำหรับใครขึ้นเขาลงเขาต่างๆใช้ขนของตัวนี้ก็ยังถือว่าตอบโจทย์นะครับแล้วก็ขับสบายด้วยนะฮะมีทั้งโหมดอ่า Eco Mode Power Mode นะครับก็สามารถเลือกปรับตามการใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือช่องเก็บของตรงนี้จะมีตัว cool box นะครับก็ใช้สำหรับว่าเก็บของเย็นๆนะครับพวกน้ำดื่มกาแฟกระป๋องอะไรต่างๆเนี่ยก็ใส่ไว้ในช่องนี้ได้นะครับก็จะทำให้เก็บความเย็นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับก็สำหรับใครสนใจน้องคันนี้นะครับเราย้ำรุ่นกันอีกทีนะครับเป็น Toyota Revo นะครับตัว สองจุดสี่ E Prerunner นะครับจะเป็นตัวกระบะสูง สี่ ประตูแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ ราคานะครับจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับก็สามารถแคปคลิปนี้นะครับแล้วก็ทักมาได้เลยนะครับที่ช่องทาง ไลน์ แอด Starcar ของเราจะมีขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับหรือว่าโทรเบอร์โน้ตก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับหากใครสนใจยังไงลองทักมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปประมาณนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ